เขตที่สองก็ได้มาพี่พี่น้อง วัดพี่น้องโอ้เสียหายหลายเติบพี่น้อง เกิดวัด ใกล้แคมห้วยพอดีพี่น้องเนาะ พอดีเลยนี่พระ เนาะเป็นกุฏิวิหารหรือว่าศาลาเนาะพี่น้อง ลงไปฝุ่นเบิดพี่น้องเจือน ไปเบิดเลยอ่าเสียหายหลายเติบพี่น้อง หนักหนา
เจือนไหน
นี่เท้านี่ก็อยากลงเลยพี่น้องนี่
จังซี่โลด
<laughs> โชเฟอร์ก็อยากลงพี่น้องเอ้ย เออมันเจือนเลยพี่น้องเพราะว่าเนาะน้ำมาแห้งฝนมาแห้งน้ำมาแห้ง
อยู่ อืม
บอนพระพุทธรูปเนาะ
เออบอน
ใช่ละเอาขึ้นแล้วบ่
ภาพรูปขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วเนาะ พระเอาขึ้นแล้วเนาะยังแต่แท่นเนาะ แท่นบอนเตือนบอนอะไรบอนเพิ่นอยู่พี่น้อง พระพุทธรูปเนาะเอาขึ้นแล้วพี่น้องอ่าโทษพุ่นนะ เสียหายหลายเนาะพอดีแคมพอดีเนาะเจือนกับบ่อยู่พี่น้อง มาหลายทั้งของทั้ง
เศร้าพี่น้อง
พี่น้องสาวเมืองสิบุทองพี่น้องหลายขนาดเนาะ อ่ามาเบิ่ง เป็นสาธารณะว่าพี่น้อง การนำขันสูงของเมืองสิบุทองรวม มาสมทบกับการนำขันสูงของ เมืองท่าปางทองพี่น้องเนาะ เจ้าเมืองเจ้าเมืองพร้อมคณะ เกิดมาเบิ่งการตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้ ร้านหัวแจกพี่น้องเรียกว่าศาลาของธรรมเนาะ บ่นั่งเลยเนาะยังแต่ยังแต่ลานน้อยหนึ่ง กุฏิหลังก็เงียง หมดพี่น้องเลย เสียหายหลายพี่น้อง อ่าตัว อันนี้เป็นศาลาของธรรมพี่น้องเป็นหอแจกหลังใหม่เนาะ ยังบ่ทันคักอะไรหมดพี่น้องบ่ยัง นี่เป็นวัดนะพี่น้องเนาะ คือว่า หมด จากที่มา
เอารถไปโค้มาทมใหม่เด้อ
ช่วง โอ้ขนาดกำแพงกั้นนะพี่น้องคุณ มีกำแพงกั้นทั้งลุงพอได้เนี่ยก่อกันเจือนเลยยังบ่อยู่พี่น้อง ถือว่าพระสงฆ์ของพระเจ้าเนาะพระพุทธรูปนี่เอาจนบ่อยากทันพี่น้อง หมดหลาย หลาย
ขนาดต้นดูก็ยังบ่ได้ยัง
จนดูกับบ่ยังเนาะจนได้ตัดออกเนาะเนาะ จนได้เลื่อยจนได้ตัดออกพี่น้อง หลายแฮง โอ้ถือว่าเสียหายหนักพี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้อง คร่าวๆกับมีแต่ซ้ำนี่พี่น้องเนาะ ข้างพุ่นกับมันก็ไกลพี่น้องมันก็เกินไปเนาะจะได้ก็เห็นน้ำกันนะพี่น้อง ไปหน่อยถ้าไปเบิ่งถือว่าหนักพอสมควรพี่น้องเนาะ เอาซ้ำดีก่อนพี่น้อง อะไรก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องอ่าชาวท่าปางทองพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามกด Subscribe บ่าวน้อยพี่น้องเด้อ พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปในอาจจะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ ช่วยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นแห่งใจพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี